เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าพันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้เดินทางเข้ากทมมาที่สน.เตาปูนเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษพันตำรวจโทคริตปริยเกตอดีตรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.สำโรงเหนือในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด สืบเนื่องจากไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master มองผิวเผินก็เป็นการดำเนินคดีต่อเนื่องจากคดีที่พันตำรวจโทคริตกับพวกถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานสนับสนุนให้มีการฟอกเงินออนไลน์ บี เอ็น เค Master ที่มีคดีอยู่ในความรับผิดชอบของสน.เตาปูนแต่สภ.คลองหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาที่พันตำรวจเอกดุสิตเป็นผู้กำกับสืบสวนจังหวัดสงขลาอยู่ได้อานิสงส์ตำรวจนครบาลให้เข้าร่วมจับกุมนางพิมพิไลซึ่งเป็นคนทำเว็บพนัน บี เอ็น เค Master แล้วต่อมาดุสิตก็อ้างพบการกระทำของพันตำรวจโทคริตเป็นความพยายามอีกด้านหนึ่งที่จะลากปปช.เอาคดีไปดองซึ่งคดีฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master นั้นก่อนหน้านี้ศาลอนุมัติหมายจับสามนายตำรวจและหนึ่งพลเรือนทั้งหมดได้เข้ามอบตัวกับสน.เตาปูนซึ่งจำนวนนี้มีพันตำรวจโทคริตรวมอยู่ด้วยแล้วขณะเดียวกันสน.เตาปูนก็ได้ออกมาเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในคดีเดียวกันด้วยแม้ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการแจ้งความเพิ่มเติมของพันตำรวจเอกดุสิตในการเอาผิดพันตำรวจโทคริตแต่เมื่อลงลึกถึงสายสัมพันธ์ของผู้แจ้งความกับผู้ต้องหาแล้วก็ดูเหมือนจะมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นเพราะในขณะที่พันตำรวจโทคริตถูกมองว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กส่วนตัวพันตำรวจเอกดุสิตก็อยู่ในสถานะที่ไม่แตกต่างกับพันตำรวจโทคริตเพราะเป็นดุสิตผู้กำกับการสืบสวนปล่อยปละละเว้นให้มีบ่อนพนันออนไลน์ไปตั้งฐานทำบ่อนในท้องที่ยิ่งไปกว่านั้นฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นมีความแตกต่างจากฐานความผิดคดีฟอกเงินที่พันตำรวจโทคริตถูกตั้งข้อหาโดยสน.เตาปูนอยู่พอสมควรโดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ที่มีโทษร้ายแรงที่สุดถึงขั้นประหารชีวิตเลยทีเดียว คำถามมีว่าเหตุใดนายตำรวจที่ถือเป็นกลุ่มลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เหมือนกันจึงไปแจ้งความเอาผิดเพื่อนในก๊วนถึงขั้นประหารชีวิตโดยมีการพิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของพันตำรวจเอกดุสิตครั้งนี้ว่าเข้าทำนองทฤษฎีสมคบคิดโดยเริ่มจากแจ้งความซ้อนคดีเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจเข้าถึงข้อมูลการสืบสวนสอบสวนทำสำนวนก่อนที่จะใช้ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อผันคดีจากอำนาจของสน.เตาปูนไปเป็นอำนาจของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ในการชี้มูลความผิดและพิจารณาส่งฟ้องคดี เช่นเดียวกับคดีพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ที่กลุ่มนายตำรวจลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ปปช.ไม่ส่งสำนวนคืนให้ทางตำรวจตามที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.ได้ร้องขอไปโดยให้เหตุผลว่าสำนวนในชั้นพนักงานสอบสวนของตำรวจได้สิ้นสุดอำนาจหน้าที่แล้วและเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.ในการพิจารณาสำนวนส่งฟ้องคดีสอดรับกับกระแสข่าวที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูว่านายตำรวจคนดังมีสายสัมพันธ์อันดีกับปปช.จึงต้องการยืมมือองค์กรปราบโกงลากคดีต่างๆที่ตัวเองและลูกน้องถูกกล่าวหาให้ไปอยู่ในมือของปปช.จนดูเหมือนยิ่งนับวันองค์กรปราบโกงอย่างปปช.จะถูกมองเป็นเครื่องมือของนายตำรวจคนดังมากขึ้นเรื่อยๆแล้วยังถูกลากไปชุลมุนกับความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย